ตามด้วยเบียร์ดื่มเบียร์ เย็นเย็นเบียร์เย็นเย็น เอา น้องมาจากไหนน้อง เงาน้องกันน้องกันมาจำไมอะน้องอะน้องมาจำไมอะน้องอะ น้องมาจำไมอะน้องอะ น้องมาจำไม น้องคือเจ้าของบ้านใช่ไหม นุชเอาอะไรมากลางบ้านเราเนี่ยนุชน่ะ นุชทำอะไรของนุชเนี่ยนุชเอาอะไรมากลางบ้านเราเนี่ย
ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะเป็นวันหยุดวันจันทร์นะก็เป็น มีโอกาสนะฮะ 2-3 ครั้งแล้วที่ผมได้มาลองฝึกในเรื่องของกางเต็นท์นะฮะวันนี้ก็สถานที่เป็นนะฮะร้านอาหารปลายคลื่นซีฟู๊ดนะฮะ ติดปากน้ำละแมนะฮะก็คือเป้าหมายคือกางเต็นท์นะฮะทานข้าวประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วก็เก็บเต็นท์แล้วกลับบ้านนั่นเองนะฮะวันนี้ยังไม่มีการค้างคืนแต่อย่างใดนะด้านขวามือของผมเนี่ยจะเป็นในส่วนของรีสอร์ทนะฮะเพื่อนก็มาเที่ยวได้มา พักรีสอร์ทกันก็ได้นะฮะ ระยะเวลาในการเต็นท์เนี่ยอยู่ใช้เวลาพอสมควรนะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงเนี่ยถึงจะกางเสร็จนะ
Let me know how you want.
โอเคนะอย่างที่บอกเราใช้เวลากันพอสมควรในกางเต็นท์นะไปลุยกันต่อตอนนี้ท้องฟ้า เริ่มจะมืดแล้วนะฮะตอนนี้เวลาประมาณผมดูเวลาให้ ตอนนี้เวลาประมาณ อีก4 นาที4 นาที6 โมงนะฮะ ซึ่งถ้าดูในกล้องเนี่ยมันดูสว่างเพื่อนๆเห็นว่ามันดูสว่างแล้วจริงๆอ่ะมันเริ่มจะมืดแล้วนะฮะ โอเคสวยงามนะเพื่อนๆนะฮะว่าเป็นเต็นท์ K2 นะครับ Fortress นะฮะก็เต็นท์ก็ ถ้าใครหาซื้อเต็นท์ก็อยู่ที่ประมาณ 4,200 นะฮะ 4,200 4,200 แต่ว่าเพื่อนต้องซื้อ ปูรองพื้นนะฮะอยู่ประมาณ800นะฮะก็อยู่ที่ประมาณเต็นท์กับผ้าปูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะฮะ 5,000 นะฮะส่วนเสาโครงเหล็กนะฮะสองชิ้นนี้นะฮะ เสานะฮะเสา2ชิ้นอยู่ที่ประมาณ ประมาณอีก800นะฮะก็เป็น 5,800 ละ 5,800 ก็ จะมีเก้าอี้นะฮะเก้าอี้อยู่ที่ประมาณ เก้าอี้ K2 เหมือนกันนะฮะ 1,000 นะฮะ ก็เยอะเลย <laughs> เยอะเลยนะฮะหมดงบไปเยอะนะกับเต็นท์1ตัวนะฮะ โอเคนะเพื่อนๆหลังจากที่เรา กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ผมต้องสั่งอะไรมาทานแล้วนะฮะนี้ถ้าผมตื่นแต่เช้านะผมตั้งใจว่า จะไปเที่ยวแถวกระบี่นะฮะก็มีสถานที่ที่ผมยังไม่ไปอยู่2ที่ด้วยกันก็คือ คลองหลูดนะฮะคลองหลูดแล้วก็คลองน้ำใสนะฮะจริงๆเราโฟกัสเรื่องของคลองหลูดมากกว่านะฮะคลองหลูดก็คือ เป็นคลองที่เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการพายเรือนะฮะพายเรือพายัพนะฮะ พายเรือเพื่อที่จะไปเล่นน้ำอย่างแหล่งต้นน้ำนะฮะ ในค่ำคืนอากาศแบบนี้นะฮะก็ต้อง มีเบียร์เย็นๆนะฮะเบียร์เย็นๆทานกับข้าวนะฮะกับเมนูที่เราสั่งมาในค่ำคืนนี้เองนะ อร่อย คือผมจะบอกเพื่อนว่า อากาศ ดีอะดีมากๆนะ นี่ถ้าผมมีเพื่อนผม ที่ชอบแนวกางเต็นท์เหมือนกันเนี่ยมากาง หนึ่งเต็นท์สองเต็นท์สามเต็นท์บอกเฮ้ยผ่านเลยหันหน้าเข้าหากันเนี่ยเต็นท์ผมเต็นท์ผมเต็นท์เพื่อนนะฮะเต็นท์ของใครก็ได้นะฮะที่แบบ มากางด้วยกันแล้วก็แบบ อาจจะสั่งคือผมจะบอกว่าจิ้มจุ่มที่ร้านก็มีนะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ย กางเต็นท์ใหม่ๆแล้ว ไม่รู้จะอาหารทำยังไงดีนะฮะผมก็ลองเลือกสถานที่ที่เป็นแบบร้านอาหารก็ได้นะฮะอย่างเงี้ยเป็นร้านปลายคลื่นนะฮะก็ลองมากางเต็นท์แถวนี้ดูนะแล้วก็ ที่ผมบอก ส่วนตัวผมเอาต้มยำอะไรก็ได้มีกุ้งแล้วเนี่ยปลาก็มีกุ้งปลา มีเห็ดดูดิดูความน่ากิน นี่ก็เห็ดโอ้โห <laughs> สดชื่นนะอร่อย ลองดูนะฮะเพื่อนๆนะฮะลองหาวันหยุดกันนะในวันพักผ่อนเนี่ยเราหา เพื่อนๆเราหากิจกรรมที่มัน ผ่อนคลายนะฮะ เวลาเหนื่อยล้าจากการทำงานก็ลองหาสถานที่รีแลกซ์กันดูนะฮะ หาแนวทางนะฮะ ที่ถนัด แนวทางที่เราชอบนะฮะชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะครับ ด้านหลังผมเห็นใช่ไหมนะฮะก็จะเป็นบรรยากาศของร้านปลายคลื่นรีสอร์ทนะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกนะฮะ ไม่ได้เอาเต็นท์มากางแต่ก็มานั่งทานข้าวแล้วก็เสพบรรยากาศไปได้นะฮะร้านก็จะมีดนตรีเปิดเพลงเบาๆ soft ๆนะฮะให้เพื่อนๆได้ฟังกันในค่ำคืนนี้ด้วยนั่นเองนะฮะคือทุกๆคืนนั่นแหละนะครับผม
Zombie Apocalypse.